ฝนตกพอดีครับ สวัสดีครับอยู่กับช่างปอนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ สายไหม กรุงเทพนะครับ สวัสดีครับ น้ำมันเครื่องรั่ว อา อาจจะคิดว่าโอ้โหฟ้าร้อง อาจจะคิดว่า ปะเก็นอ่างรั่ว นะครับรั่วลงมาตามใบมีดนะครับ ตัวนี้จะเป็นก้านวัด อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งของเครื่องฝั่งนู้นนะครับ มันจะเป็นจุก จุกเหมือน เหมือนแบบว่า เครื่องมันวางได้สองฝั่งเงี้ย มันจะมีจุกอยู่สองฝั่ง แต่ฝั่งโน้น มันจะเป็นจุกอุดไว้เฉย มันอายุการใช้งานของมันก็เลย นานๆไปนะครับมันจะรั่วมันจะซึม นี่เป็นมุมอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะมืดหน่อยมองไม่เห็น มันจะอยู่หลังปั๊มเชื้อเพลิง ใต้ท่อ ท่อไอดี เมื่อกี้ไปเอาไฟมาครับนี่ครับรูปโบโบเนี่ย มันจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นี่ครับเห็นไหม รูตรงนี้แหละ อยู่ใต้ปั๊มเชื้อเพลิงลงมา อืมมันจะออกตรงนี้ไหลอาบไหลอาบไปอ่างแข้งนะครับ ส่วนมากคนจะคิดว่าอ่างรั่วไม่ใช่ครับตัวนี้ครับ มันเป็น ปลั๊กอุด การวัดอีกฝั่งหนึ่ง หน้าตานะ ปลั๊ก ปลั๊กอุดหลังเครื่อง วิธีเอาใส่ก็ เราแกะตัวนั้นออกบางทีมันจะหลุดออกเองเลย แกะออกแล้วก็ทากาวยัดเข้าไป ครับทากาวแล้วเดี๋ยวผมจะเอาใส่ อันนี้ผมใส่ไปแล้วนะครับ แค่กดลงไปเฉยนะครับ กดลงไปมันจะมีปีกรองรับอยู่ ทากาวสักหน่อย เพื่อทำความสะอาดแล้วก็ทากาวเข้าไป เปลี่ยนจุกหลังเครื่องเสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรอง น้ำมันเครื่องเราจะเติมอยู่หกลิตร ผมผมเติมอยู่แค่หกลิตรนะครับ สเปครถอยู่ที่ ห้าจุดแปด ถึง ห้าจุดเก้า แกลลอน หกลิตรผมจะเติมหมดพอดีครับ โอเคครับ หลังจากทดสอบตัวรถเสร็จ มันก็ไม่รั่วแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ